สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แมท สงกรานต์ยิ้มหวานเที่ยวเชียงดาว ชาวเน็ตไม่ยอมซัดกลับด้วยภาพนี้ ยังดราม่าไม่จบสำหรับเรื่องราวของแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ สงกรานต์ เตชะณรงค์และแมท ภีรนีย์ หลังสงกรานต์และแอฟได้จดทะเบียนหย่าร้างกันไป พร้อมๆกับที่ฝ่ายชายเปิดตัวคบหาดูใจครั้งใหม่กับแมทท่ามกลางกระแสดราม่าจากคนทั่วประเทศแบบสนั่นหวั่นไหวไม่มีหยุดพักล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ควงแขนกันไปเที่ยวพักผ่อนที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่และทำตามคำสัญญาที่แมทเคยให้เอาไว้ว่าถ้าอยากได้รูปคู่มาขอถ่ายยินดีให้ถ่ายเสมอด้วยการฉีกยิ้มหวานเซลฟี่กับชาวเน็ตที่ใจกล้ามาขอถ่ายรูปในขณะที่ความคืบหน้าในโลกออนไลน์ก็ยังคงเดินหน้าดราม่าอย่างต่อเนื่องล่าสุดชาวเน็ตลูกเพจดังได้แชร์ภาพคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ขณะสวมชื่อที่สกรีนชื่อเรารักทักษอรที่หน้าอกไว้ใต้ภาพของแมท สงกรานต์พร้อมแสดงความคิดเห็นด้วยว่าไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าคุณปู่ทีมใคร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งกดติดตามเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ